ครับท่านนายกจักรธร สุริแสงแล้วก็ท่านรองธนกิจนะครับเหมสนิทพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรต่างๆแต่เช้านะครับตั้งแต่ 7 นาฬิกา ต้อนรับบรรดาแฟนๆสมาชิกนักปั่นหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในเลนจังหวัดสงขลานะครับ ท่านพลตำรวจตรีอาซาน
ลำปำเข้าเส้นชัยบริเวณหน้าสวนสาธารณะ หาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงแข่งขันในวันนี้เป็นการแข่งขันใน stage ที่ 1 ซึ่งจะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง
รัตนราชสุดาครับ ในอริยบททรงจักรยาน จะได้เป็นประโยชน์กับการแข่งขันจักรยานระดับโลก Tour of Thailand 2021 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จก็จะมีการ ขึ้นไปปรากฏตัวบนเวทีนะ ไปเซ็นชื่อรายงาน stage ที่ 1 การของผู้เชี่ยวชาญด้วยเดี๋ยวส่วนล่วงหน้าผมก็จะไปจัดส่งนะครับ
And for the rider sign on will be proceed on the Constantine Fast. Rider number 63, Esther Angatwa Vayu. Rider number 64, Naguru Hobali of Champions. Rider number 60, Kani. 24, 80, Suhaimali Muhammad Saleh Haidar. 25, 153, Muhammad Ali พลจำชาติ 145 ธนชาติยสัน 141 ปฐมภพคนอาจธรรม 142 มูฮัมหมัดฮานาฟีเพที 144 รัชชานนท์เยาวรัตน์
ทีมชาติไทยครับ ให้น้องๆโชคดีครับทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ครับ
03 Healthy ลีชมอยู่ and 104 ธนาวุฒิสมิตวาที
พร้อมแล้วสำหรับนักปั่นของทีมอาชีพจากประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ ไทย Thailand Continental Cycling Team ครับขอให้น้องๆโชคดีครับ ทีมชาติโอมานครับขอกำลังใจไป
Attention please to all the team. Feeding bus will leave at
ตอนนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศการปล่อยตัวใน stage ที่ 1